สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random คำทำนายในหัวข้อ อีกนานแค่ไหนกว่าที่คุณจะได้รับความชัดเจนจากเขานะคะ อีกนานแค่ไหนกว่าที่คุณจะได้รับความชัดเจนจากเขานะ คลิป random คำทำนายโดยทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ อีกนานแค่ไหนกว่าที่คุณจะได้รับความชัดเจนจากเขา เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขาก่อนนะคะ ตัวตนของเขาเขาเป็นคนเช่นใดบ้าง ได้ไพ่ Hermit นะ คนคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะ เป็นคนที่ จะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย เขาอาจจะต้องมีการคิดการวางแผน ที่ค่อนข้างจะช้า เขาเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างจะรอบคอบนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ใช่คนหวือหวานะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะเห็นได้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีระเบียบนะคะ ทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างจะมี step มีขั้นตอน step ที่หนึ่ง สอง สามของเขา ยิ่งถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะพัฒนาไปค่อนข้างช้า นะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ ถ้าในเรื่องความรักเขาอาจจะไม่ได้รีบร้อน อาจจะไม่ได้เร่งรีบนะ มันเป็นความรักที่ค่อยๆดูนะ ค่อยๆดู ค่อยๆเรียนรู้กัน ค่อยๆศึกษากัน เขาไม่ใช่คนโรแมนติกนะ เขาเป็นคนที่ ถ้ารักใครแล้วเนี่ย เขาก็คือจะตั้งมั่นอยู่กับคนนั้นคนเดียวนะ ข้อดีของเขาคนคนนี้คือเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ ไม่ใช่คนที่รักเผื่อเลือก ถ้าเขาคุยกับคนไหนก็เขาจะคุยกับคนนั้นแค่คนเดียว นะ อย่างเช่นเวลาถ้าเขาทักคุณนะ ถ้าเขาส่งข้อความมาหาคุณ ทุกๆวันในตอนเช้า เขาก็จะส่งมาทุกๆเช้าของเขา แล้วก็เป็นเวลาของเขาด้วย นะ แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้ในเรื่องของคำพูด เขาเป็นคนที่ถ้าพูดคำไหนก็คือคำนั้น เขาจะไม่มีคำ เขาเรียก เขาจะเป็นคนที่ไม่ ไม่ใช่คนโกหกหลอกลวงใครนะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างสู้ชีวิตนะ เขาเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ ชีวิตเขากว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้น่ะ เขาต่อสู้มาเยอะนะ เขาเจอความยากลำบาก เจอบททดสอบชีวิตมาค่อนข้างเยอะมาก ได้ไพ่เก้าถ้วย ชีวิตทุกวันนี้เขามีความพร้อมทุกอย่างแล้วนะ เขาเรียกว่าสู้ชีวิตมาจนถึงในขั้นปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าความเป็นอยู่ เขาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะมีความสุข หรือเขาเรียกว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาค่อนข้างพอใจกับชีวิตของเขาแล้วนะ ได้ไพ่เจ็ดดาบ เขาเป็นคนที่ทำคิดเขาเรียกว่าคิดหรือวางแผนอะไรเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยบอกใครนะ คิดเงียบๆทำเงียบๆของตัวเองคนเดียวนะคะแล้วก็ได้ไพ่ The World เขาเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยนะคนคนนี้นะคะ ชีวิตเขาตอนนี้บอกเลยว่ามีความพร้อมสมบูรณ์มากๆนะเขาเป็นคนที่ไต่เต้าชีวิตหรือว่าความสำเร็จเนี่ยมาจากน้ำพักน้ำแรงของเขานะ มาจากความขยันมาจากความทุ่มเทมาจากความเขาเรียกว่ามาจากมาจากการสู้ชีวิตนะนะ คนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะเอาแล้วก็คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่จะเชื่อใจใครง่ายนะ คนเรียกทุกอย่างจะต้องมีการพิสูจน์นะคะเขาจะเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่มองใครจากคำพูดแต่เขาจะจะดูจากการกระทำนะคนคนนี้ คนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขาคิดและรู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่ ได้ไพ่หนึ่งดาบ เขาค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนกับคุณนะค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนแล้วก็ ในความสัมพันธ์นี้เขาจะมีคุณเพียงคนเดียวนะ ได้ไพ่อัศวินดาบ ถึงแม้คุณกับเขาบางครั้งอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างนะมีเรื่องให้ผิดหวังเสียใจกันบ้าง มีเรื่องให้ต้องคิดมากมีเรื่องให้ต้องไม่สบายใจกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็จะผ่านกันไปได้ด้วยดีนะกับคนคนนี้ถ้าคุณจะไปรีบเร่งเวลาในความสัมพันธ์บอกเลยว่าจะไม่ใช่นะคะไพ่ผู้เฒ่าน่ะนะคะผู้เฒ่าก็คือจะเชื่องช้าจะค่อยๆเป็นจะค่อยๆไป นะ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเน้นในเรื่องของ โลกียะนะนะเขามุ่งเน้นในเรื่องของการทางธรรมนะถ้าจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยเขาก็จะมองว่าคนที่มาอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบว่ามาในเรื่องของเอ่อเรื่องของสิบแปดบวกอย่างเดียวนะเขามองคนที่จะเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือสามารถเป็นคู่ทุกข์คู่สุข นะมีอะไรสามารถที่จะพูดคุยปรึกษาหารือกันได้ทุกเรื่องนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ชอบให้คำแนะนำมากกว่านะเขาเป็นคนที่ชอบให้คำแนะนำชอบพูดชอบบอกชอบสอนเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตมาค่อนข้างเยอะมาก คนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วในความสัมพันธ์นี้เขาคิดที่จะวางแผนทำยังไงบ้างในความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้ไพ่คิงไม้นะ ได้ไพ่หกถ้วยคุณกับเขาอาจจะมีในเรื่องของความแตกต่างกันนะคะอาจจะด้วยเรื่องของอายุเรื่องของวัยนะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณหรือคุณอาจจะอายุมากกว่าเขาก็ได้แต่ดูแล้วเขาน่าจะเป็นฝ่ายที่อายุมากกว่าคุณนะ เขาค่อนข้างมีความเอ็นดูคุณนะคะ เขามีความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กับคุณนะ เพียงแค่ว่าในช่วงนี้นะ เขาอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานเขาเป็นหลัก นะคะ ถามว่าเขารู้สึกและคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือไม่ เขาคิดนะคะ เขาคิดเพียงแค่ว่าในเวลาเนี้ยเขาขอลุยเรื่องงานเขาก่อน เขาขอจัดการเรื่องงานเขาให้อยู่ตัวให้ลงตัวก่อน นะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่งานเขามาค่อนข้างเยอะ หรือเป็นช่วงที่เขาใช้เวลา ในการทำงานซะส่วนใหญ่ หรือบางคนอาจจะเจอโปรเจกต์งานที่ค่อนข้างหนักเข้ามา ทำให้เขาอาจจะต้องไปทุ่มเทนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ได้ไพ่ Devil กับไพ่ Hierophant เข้ามานะ ก็เรียกว่า ตอนนี้ทั้งในเรื่องของ การงานแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างเขากับคุณ เขาพยายามที่จะ balance ให้ไปกันด้วยกันได้นะคะ จะพยายามที่จะไม่ไม่ทำอะไรที่แบบว่าขาดตกบกพร่องในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา แล้วก็ในเรื่องของการงานเขาก็ต้องการให้งานเขาออกมานะสำเร็จสมบูรณ์นะ ซึ่งอีกไม่นานในเรื่องการงานเขาจะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ หลังจากที่เขาได้ทุ่มเทใช้เวลาในการทำงานมาได้ระยะหนึ่ง แม้แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะ ถึงแม้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยพัฒนา ไม่ค่อยก้าวหน้า ไม่ค่อยมีความชัดเจนอะไรก็แล้วแต่ แต่ในความไม่ชัดเจนนี่แหละมีความชัดเจนอยู่นะ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาก็มีคุณแค่คนเดียวในความสัมพันธ์นี้นะ เพียงแค่ว่าเขาต้องใช้เวลาในการทำงานก่อน เขาโฟกัสไปในเรื่องงานของเขาก่อน แล้วอีกอย่างนะคะ พื้นฐานคนคนนี้เขาไม่ใช่คนโรแมนติก เขาไม่ใช่คนกุ้มกิ่ม เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆ ไปเรียบๆนะ แต่ว่ามีความจริงจังและจริงใจอยู่ในความเรียบง่ายอันนั้นนะคะ คนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วอีกนานแค่ไหนนะ ที่คุณนะคะจะได้รับความชัดเจนจากเขานะ อีกนานแค่ไหน ได้ไพ่คิงถ้วย ได้ไพ่สี่ถ้วย คุณอาจจะมีงอนเขาบ้างอะไรเขาบ้างนะ อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากคุยด้วยละ ตกลงจะยังไงกันแน่อะไรอย่างนี้นะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เขาเรียกว่า ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์นะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยได้ดังใจนะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยบอกเลยว่าเขาไม่มีอะไรนะ เขาไม่ได้มีอะไร เขาไม่ได้ไปมีใครอะไรที่ไหนเลยนะ อย่างที่บอกว่าเขาก็คือเขาก็จมอยู่กับงานของเขา เขาก็ทุ่มเทอยู่กับในเรื่องของการทำงานของเขา ถ้าถามว่าอีกนานไหมกว่าที่คุณจะได้รับความชัดเจนจากเขานะ อีกไม่นานค่ะ นะคะ อีกไม่นาน บางคนเขาอาจจะทำโปรเจกต์งานของเขาอยู่ ซึ่งใกล้จะบรรลุละ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ในเรื่องของโปรเจกต์งานก็รับภายในสามเดือนนี้นะคะ นับจากที่คุณเห็นคลิปนี้ภายในสามเดือนนับจากนี้ ในเรื่องงานเขาจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ตามที่เขาได้วางแผนได้วางเป้าเอาไว้ แล้วเขาก็จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ กลับมาให้ความชัดเจนกับคุณนะ เพียงแค่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้สนใจคุณเท่านั้นเองนะ แต่เขาก็ยังเฝ้ามองคุณอยู่นะ วันนี้เดี๋ยวเราดูนะคะว่าแล้วคุณกับเขาสุดท้ายแล้วนะคะ ความสัมพันธ์จะได้ลงเอยกันแบบไหนนะ ได้ไพ่สามไม้ ไพ่ห้าไม้ ได้ไพ่ Judgment ได้ไพ่เด็กถ้วย แล้วก็ได้ไพ่ควีนเหรียญ คุณมีค่ามีความหมายสำหรับเขาเสมอ นะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถามว่าอีกนานไหมนะคะ เอาเป็นว่าอันดับแรกเลยนะ ถามว่าคุณจะได้ลงเอยกันไหม คุณจะได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้อย่างมั่นคงไหม ใช่ คุณจะได้ไปต่อนะคะ เขารู้ไหมว่าตอนนี้ที่เขาไปทุ่มเทให้กับการทำงานจนแทบจะไม่มีเวลาคุยกับคุณ แทบจะไม่มีเวลาได้มาเจอกันเนี่ย เขารู้ไหมว่าคุณน้อยใจ เขารู้ไหมว่าคุณงอน เขารู้ไหมว่าคุณ หงุดหงิดใจนะ เขารู้นะคะ เขารู้ค่ะ เพียงแต่ว่าด้วยสไตล์ของเขานะ เขาอาจจะไม่ได้แบบมาง้อมาอะไรทันทีนะ อีกไม่นานเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ อีกไม่นานเขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ คุณกับเขาจะได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่าจะไม่มีการหยุดพัฒนาความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์มันจะไม่ได้หยุดนิ่งเพียงเท่านี้ คุณกับเขาจะได้ไปต่อกันอย่างยาวๆ เพียงแค่ว่าความสัมพันธ์อาจจะต้องใช้เวลา ภายในปีนี้นะคะ นับจากนี้ไปอีกสามเดือน เขาจะมีความชัดเจนให้กับคุณ เขาจะกลับมามอบความรัก ให้กับคุณ และจะกลับมาให้คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างกับคุณในความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะมีการพูดถึงเรื่องอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคุณเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำใจใจเย็นๆใจร่มๆรอเขาหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ ไพ่ปิดท้ายกองเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะ เขาจะกลับมาให้คำมั่นสัญญาที่หนักแน่นและชัดเจนกับคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งเป็นหงุดหงิด อย่าเพิ่งไปงอนเขานะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้หรือยังไงเนี่ยความสัมพันธ์นี้คุณได้ไปต่อกับเขาอย่างแน่นอน อีกไม่นานเขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ นับจากนี้ไปอีกสามเดือนข้างหน้านะคะ